I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day
นะคะเราจะไปพิชิตยอดดอยนางเมาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะโหดแค่ไหนเขาว่ามันคือฟูจิแม่ออนใต้นะคะ
If I'm good for you, are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon.
เย้ ตอนนี้ฝนตกแล้ว
It's been a rough June. I hope we make it to our
แล้วเดี๋ยวเราจะรู้ทิศทาง
ตอนนี้กำลังหาทางสมาชิกกำลังขึ้นมานะคะ มันยากจริงๆดอยเนี่ย แต่เราต้อง
Drove into the
โอเคช้าๆสองชั่วโมงเนาะตามริบบิ้นใช่ไหม
wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will you break
ตอนนี้เราอยู่ บนยอดดอยไม่มีอะไร
ตรงนี้เป็นมีพุทธรูปนะคะ ถ้าเรามาถึงตรงนี้เราจะเห็นพระพุทธรูป แล้วข้างล่างก็คืออ่างเก็บน้ำอะไรนะ
แม่ผาแห
โอ้ยากมากๆ สนุกมากๆ ผู้ร่วมทริป
Ignoring the truth. You like to pull me.
ตอนนี้เราอยู่บริเวณปากปล่องภูเขาไฟหลายล้านปีนะครับ
ปี
Soon and leave us with a super blue.
ถ้าเห็นริบบิ้นนี่คือเราจะลง
บ๊ายบาย
Make it to our
ยังไงนะเลียวยังไงนะเราเกือบตกเขา
เอาเฮ้ยไหนว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นไง
เราเคยเกือบตกเขาใช่ไหมอันนี้คือเป็น behind the scene โอเค ไปต่อ ก่อนหน้านี้หนึ่งชั่วโมงไม่มีซีนแบบนี้นะคะ เพราะว่ากล้องเนี่ยถูกเก็บอย่างดี แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยไม่มีถ่ายรูปเลยโอเค
สตาร์ทแล้ว
ลงเลย
มันสตาร์ทอยู่แล้ว
I hope we make it soon.
ซื้อจากเซเว่นเป็นขนมเป็น
แล้วนะคะ นี่คือพี่ๆ แล้วก็ทีมงานนะคะ แล้วก็ที่ร่วมเดินด้วยกันนะคะ มาช่วยกันค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า นี่ค่ะ อ่า ค่ะ และนี่ก็คือพี่ธวัฒน์นะคะ โอเค และนี่ก็คือเป็นผู้ร่วมทีมเดินด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย